รีวิวไอดีฟีฟายของตัวเอง เริ่ม โปรไฟล์ประมาณนี้ เติม Booyah Pass ชุด ชุดมีเยอะอยู่ ชุดเนี่ย ชุด มีประมาณนี้ เนี่ย มีประมาณนี้แหละ เสื้อมีเยอะ แค่นั้นแหละ ผ้าก็มีเยอะ แค่นั้นแหละ ประมาณเนี้ย ก็ไม่เยอะหรอก ฟังก์ชันใช้กระเป๋าไว้เนี่ย ใช้กล่องสุก เนี่ย ลมก็เนี่ย สกายวิงผมไม่ได้ใช้ ผมใช้บอร์ดด้วยเนี่ย เงินอะเท่ดี คณะรถผมใช้เนี่ย นี่ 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 โปรไฟล์ผมใช้โปรไฟล์ไอ้ Google ไปดู skin ปืน ประมาณนี้ โหไอ้พวกนี้หมดอายุหมดแล้วไอ้เชี่ยเอ้ย ประมาณนี้ ตึงอยู่นะ ปล่อยเลยไอ้สอบแรง แรงสี่สี่แดงเก้าอ่าแรงสี่สี่แดงเก้าดาวนะครับ อ่าแรงใหญ่แพทสอง เนี่ย เคยขึ้นแรงใหญ่เคยขึ้นแดงสี่ครั้ง สี่สี่เคยขึ้นแดงสามครั้ง ตามนั้นแหละไอ้ซ่าโชค